เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมNUTNGaนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม ไอ้เหี้ยลืมอ่านชื่อเกมอีกแล้ว <laughs> โอเกมอะไรวะเอาเป็นว่ามาเป็น SAO ที่มาเปิดใหม่ก็แล้วกันนะครับ เออแต่แต่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เกมไว้ให้อยู่แล้ว แต่ผมลืมชื่อเกมว่ะโทษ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  อ่ะวันนี้ครับเรามีแขก แขกอะไรอะ
ผมเป็นคนไทยครับ
แขกอะ อ้าวเหรอเป็นคนไทยเหรอ
ไทย ผมคนไทยครับ ผมคนไทย
โอเค เอาวันนี้ผมมีคนไทยมาเล่นทุย
อา
<laughs> วันนี้ผมมีแขกรับเชิญนะครับ เป็นคุณฟ้องนะครับผม โอ้โห หายหน้าหายตาไปนานเลย คนคนนี้นะครับ
ครับผม นี่ผมไปฝึกวิชามา
ดีใจได้ไหมดีใจไหมฮะที่ได้กลับมาดีใจไหมฮะ
นี่ดีใจมาก ผมออกมาจากถ้ำได้แล้ว ผมไปฝึกวิชามา
เอาฝึกวิชาใช่ไหม
ใช่ พอดีผมแบบ คุณนัทเขาทัก LINE มาไง ผมเลยแบบรีบเปิด LINE ดูเลย
มั่วมั่วผมทักดิสไปไม่คิดถึงมา
อา ๆ อ้าว อ้าวเหรอ อา ใช่ เขา พอเขาทักดิสมาปุ๊บเนี่ย ผมรีบ รีบว่ายน้ำออกมาจากทะเลเลย
เออช่างมันเถอะเอาไปว่ามาเล่นเกมมาเดี๋ยวเดี๋ยวเวลา
<chuckles>
อ่ะวันนี้ผมมาอยู่เกม SAO ที่มาเปิดใหม่นะครับ แต่ว่าคนเล่นยังไม่เยอะนะ ไม่รู้ทำไม แต่ต้องเข้าไปดูระบบกันก่อน อ่ะมาถึงกดเพลย์เลย ภาพสวยมาก ภาพสวยมากบอกเลย ป่ะ โอ้โห ตัวละครที่ต้องสร้างนี่เลย ผมจะต้องเล่นดาบใหญ่ตามสเต็ปบอกเลย นี่ผิวผิวผิวต้องขาวด้วย
เดี๋ยวสร้างเสร็จนี่ผมนี่น่าจะครึ่งวัน
ใจเย็นเขาจะดูเขาจะดูสร้างตัวหรือไง
เฮ้ย คุณไม่เข้าใจ มันคือศิลปะ
เอาทรงอะไรดี เลือกทรงผมไม่ได้เลย อันนี้แล้วกัน น่าจะเท่อยู่ หน้า เอ้ย หน้านี่ต้อง
นี่เลย
หน้านี่เลย หน้าเหมือนเด็กน้อยใจ เสื้อก็ต้องสีแดงจะได้แรงสองเท่าปาโอเคฮะ เราตัดกันเข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เขาจะเป็นเหมือนข้อความต้อนรับน้องก็ไม่มีอะไรปิดไป โอเคไหนดูตัวผมดิ เชดโคตรเท่อุ้ย สีภาพงงเงา สวยนะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเสียงเกมแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ผมปิดไว้ เดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์ซะเปล่าๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันมีปิด music ไหม โอ้โห เกมดี มีระบบเบาเสียง โอเค เกมดีนะ อ่าผมให้เลยเกมนี้เกมดี
อะไรดี
แค่มีระบบปิดเสียงเกมผมว่าเกมดีละ
เฮ้ย เฮ้ย เกมดี
เดี๋ยวผมขอเปิดเอฟเฟกต์ให้ดังนิดนึงแล้วกันจะได้ได้ยินกัน
เฮ้ย
โอเค น่าจะพอละ โอ้โห เสียงเดินสุดสมจริง คุณฟ้องอยู่ไหนฮะ
เฮ้ย นัท เกมดี
ทำไมวะ
นี่ดู ๆ ผมนี่ เห็นอยู่ข้างคุณเห็นไหม
เอาที่คุณเหรอ
ใช่ ดูเกมดีโอ้โฮ
คุณนี่ไม่เท่เลย
สุดยอด ระบบ ว้าว
เดี๋ยว แค่นั่งได้
นี่แหละที่ตามหา อ๋อ
แค่มึงนั่งได้นะ
ใช่ นี่แหละเกมดี
มันหยิบดาบมาปาดคอเพื่อนยังไงวะไอ้เหี้ย
เกมนี้สิบ เต็ม สิบครับไม่หัก ไม่หักครับ สิบ เต็ม สิบ
เอ้ยมีเอ็น
อันนี้
พี ซี ด้วยเห็นว่ามันจะมีคำว่า เอ็น พี ซี ขึ้นเอ้ยเอาว่ะ
โอ้
เอามา เดี๋ยวเราลองมาคุยกันไอ้นี่น่าจะคนให้ quest ชัวร์คุยกัน
มาคุย วันนี้วันนี้ทำอะไรครับวันนี้วันนี้
Welcome to World อ๋อนี่ไงชื่อเกมมันอะ World of Aincrad เหรอ Aincrad เดินไม่ได้นะถ้า Aincrad
เดี๋ยว
นี่ไงมี quest เนี่ย
บอก
Help
โน
Help Warren Defeat สิบโบก็คือฆ่าหมูป่าสิบตัวแล้วจะได้รางวัลตามนี้เอาโอเค let's go ไป
ได้ดาบใหญ่ด้วย
ได้ได้ quest มาละ กดอะไรวิ่ง shift ตาม
เฮ้ยอ๋อกด
step
Q เพื่อไม่จ่ายตังค์ร้านอาหาร
ไม่ใช่ กด Q ชักอาวุธ
อ๋อ ก็นี่ไงก็ไม่จ่ายตังค์ร้านอาหาร
เฮ้ยดูน่าเล่นนะ มันมันตี้ได้ไหมเดี๋ยวลองระบบปาร์ตี้ก่อน
โอ้ชักดาบ
เดี๋ยวเพิ่ง พาทีสร้างปาร์ตี้ได้ด้วย แล้วไงต่อ add player ก่อน อ๋อ มันต้อง add เพื่อนโอ้ยมันทำเหมือนในการ์ตูนเลย มันจะต้อง add เพื่อนกันก่อนนี่ อ่ะผมเชิญ เอ้ย มีระบบ trade อ่ะผมกด
นี่กด
add ไปละ เออ อย่างนั้นสวยงาม
อ๋อกด X เพื่อล็อกจอโอเค
แล้วมันปิดไอ้นี่ยังไงวะเอาหนึ่งนะเมื่อกี้กดอะไรเปิดขึ้นมาวะ
อ๋อกดกด V เพื่อกลิ้งไอ้ยกด
อ๋อกด
C เพื่อกลิ้งอีหยังวะเนี่ย
เฮ้ย ระบบดี เฮ้ยแต่ผมชอบเสียงเอฟเฟกต์นะ การเดิน เสียงกลิ้ง เสียงชักดาบ
ไม่ผมไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ
คุณปิดเสียงไว้หรือเปล่า กดอะไรล็อกจอนะ
ยินเลย กด X ครับกด X
X อ๋อ
ใช่กด X
โอเค เอ้ย มานี่มานี่มานี่ทางนี้ทางนี้
แล้วกด C กลิ้ง
ทางนี้
เดี๋ยวนะกด C ก็กลิ้งกด V ก็กลิ้งอะไรวะเนี่ย
อ๋อ มีดอก stamina ด้วยนะเกมนี้ อยู่ข้างบน เอ้ยเอ้ย ไป ไปร้าน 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 เอาด้วย
ไม่ตัว
เขาแท้งแต่เราฟรี อย่างนี้มันนับหนึ่งตัวป่ะ
เฮ้ยนับ
เฮ้ยได้ด้วย
ได้ด้วยสวย
แจ๋ว มานี่มานี่มานี่
เรียบร้อยรัดหมด
ไปช่วยกันช่วยกัน
ยังไง
ช่วยกัน ช่วยกันฟาร์ม
ตีกลิ้ง
ฟาบเขาให้
กลิ้ง อืม
ฟาบเขาให้
เฮ้ยฟันกันเองได้ด้วยเหรอใช่อ๋อ
เออ เฮ้ยได้เหรอ
ไม่ได้เหมือนเอ้ยเหมือน
ได้ป่ะเดี๋ยวลองดิ เราไม่ได้แต่เราลองฟังคนอื่นดิ
โอ้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยนี่เลื่อนโลแล้ว เอาดิ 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 เอาดิ
ฟันได้ปะ
<laughs> ถ้าได้นะมึง
เมื่อกี้ทำไมผมเลือดลดอ่ะทั้งๆที่เมื่อกี้มันมันไม่ได้ตีผมอ่ะ
ตามตามก่อนตามก่อนเออ ตามก่อน ตามก่อน
ไหนไหน
เอ้ยได้ไอ้เหี้ยเรียบร้อย
ไม่ได้เอา นี่อยู่อยู่ จะมาแย่งหมูพี่น้อง
เอาละ กูว่ากูสนุกละ
เอา เฮ้ยเฮ้ยหลังหลังหลัง
เฮ้ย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 ไม่ไว้ใจใคร
ไป อืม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 ตีเลยตีหมดเลยตีหมด
<laughs> โอ้ยโอ้ยมันตีแรงมาก
อ้า
<laughs> ไอ้ควายแล้วไปหาเรื่องเขาทำไม
<laughs> เอาไหนคุณบอกฆ่าหมดไม่สนลูกใคร
<laughs> มึงไม่ดูดาวมาในมึงมาเลย ไอ้เหี้ย
<laughs>
เกิดใหม่ในต่างโลกเลยไหมล่ะ โอ้กูนี่นั่งเลยแป๊บนึง อัพ status ได้ไหม
อัพอัพยังไงอะ
Equipment นี่ผมได้ดาบเลเวลสองมาใช้ ใส่เลย
หึ ดูตรงไหนอ่ะเมนูเหรอ
กดเปิดกระเป๋าดิ
ไหน
เมนูไงเมนู
อ๋อโอ้นี่ไง
teleport crystal อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้เลือด
ได้ดาบ ได้ดาบใหญ่
skill ยังไม่มี ในปาร์ตี้เรา โอเค
อ๋อโอเคขวดยาไปใส่ได้คิวไม่มีอาจจะแดงแสดงว่าน่าจะ
เอ้ยเอ้ยคุณฟ้องมานี่มานี่มานี่ผมเจอเครื่องหมาย question mark
ไหนไหน
มานี่
ไหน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 
อันนี้อะไรเนี่ย นี่นี่นี่ ไหนคุยดิ
มันบอกว่า อ๋อ
well well well
อ๋อ อ่านไม่ออกอะ
อ่ะไม่ออกช่างไหมเอาไปนว่ารับมาแล้วแล้วกัน อะไรเนี่ยทำอะไรวะเนี่ยฆ่าหมาป่า
สิบตัวในรอบนี้ได้เสื้อ
วูฟสิบตัว ไป let's go
หมูยังจะแย่เลย
เฮ้ยรอบนี้เรามีดาบใหม่แล้วอย่าไปกลัวดิ
แต่ผมแท้ง
ก็เรื่องของมึง
<laughs>
มันไม่ใช่เรื่องของกู
เฮ้ย ไม่เห็นที่เหมือนที่คุยกันไว้เลย
เราไม่ได้คุยอะไรกันไว้นี่
ไหนคุณบอกว่าก่อนอัดเดี๋ยวคุณบอกว่าเดี๋ยวแท้งเอง
<laughs> ไม่ได้พูดไม่มีหลักฐาน
<laughs> ไม่จริง
ไม่มีทั้งนั้นแหละ
A few moments later.
เอ้ยนี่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 หมาหมาหมาไม่ใช่หมาปะ
ไหน
หมาปู่ คือหมูป่า
ไอ้ควาย
<laughs>
<laughs> หมาพอง
มันคือหมาปู่คุณไม่เข้าใจหรอก
มึงเคยโดนกูต่อยไหม
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่ เดี๋ยวเวลาจริงก็เล่นกับมึง
เอ้ย
โอ้ยนี่ไง step step ถอยหลังฟันอ๋อแล้วเราจะไม่เสียเรียกก็เหี้ยแล้วเสียอยู่ดี
หมาป่าอยู่ไหน หมาป่า
นี่กูเดินมาลึกมากนะ
วิ่งจน stamina จะหมดแล้วนะ
เออใช่
เอ๊ะ เอ๊ะนั่นไงใช่ปะอ๋อไม่ใช่เลือดคนเดียว ทำไมมันมีรอยเลือดคนตลอดเลยเออเนี่ยเห็นไหมมันเนี่ยคุณเลือดต้องเลือดประมาณนี้ผมต้องเลือดประมาณนี้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
คุณแม็กดาบไงมันต้องแทง
แวร์เอ้ยผมเวลสามแล้ว
เอ้าเอ้ยผมก็สามเหมือนกันเออนี่ไงเลือดผมเพิ่มเป็นร้อยสิบแล้วจากร้อยห้า
ใช่ แจ๋ว
โอ้แสดงว่า มันมันเพิ่มเหมือนเพิ่ม status ให้เองไหมขอแค่ level up เฮ้ยนั่นไงหมวกหมาป่าหมาป่าจริง
น่าจะน่าจะใช่ กูรอเลือดกูรีก่อนไหมอย่าตายเอานะ
ๆโอ้คุณไม่
เดี๋ยวมึงจะแทงเอาแทงเอามึงแทงดิเอามึงแทง
ไม่ใจเลย ดู
อ่ะเอา
ดูดูผมจะแสดงให้ดูการล่าหมาป่า
อ่ะดู
เก๋าเหรอเก๋าเหรอเก๋าเหรออ้ออ้อมันเก๋าโอ้ยโอ้ย
โอ้ มันเก่าจริงแล้วมันเก่าจัด
ไอ้มันเก๋า อู้อู้ อู้อู้
หูหมาตัวหนึ่งยังโหด
อู้อู้อู้โอเคมันเก๋าแล้ว
<laughs> ตัวหนึ่งเลือดเราเหลือเท่ากันแล้ว
<laughs> ไหนเริ่มเริ่มเริ่มไม่ใช่ละ
<laughs> ไอ้เหี้ย โอ้ราคาสิบตัวไอ้เหี้ย
เออ เอ้ยนั่นนั่นหมาป่าอีกปะ
รอกันนะ
อ๋อนี่ไงผมมีผมมีเลือดผมมีหลอดเลือดผมมีผมมีขวดยามาเลยวะ
ใช่เหรอ
มาดิวะ
เอาด้วยเอาด้วย
ใช่อู้มันฟันมันแทงดอกละสิบสาม กินยาเลยนี่กิน
เย่กินยา
กินโอ้โอเค
เออต่อเลยต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องคุณมียาอีกใช่ไหม
ไม่ ต่อต่อฮะ
เออต่อเนื่องเลยอย่าอย่าให้ขาดตอน
เมื่อกี้เมื่อกี้ยาหนึ่งขวดผมโดนกัดหนึ่งทียาสลายไปเลยนะ
เออ เดี๋ยว quest ชนะเราก็ได้ห้าไง
นี่
quest เสร็จเราก็ได้อีกห้า
อ๋อ มันเป็นแผนใช่ไหม
แม่งเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
อืมอืมอืมเก๋าเหรอเก๋าเหรอโอเคโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเก๋ามากอย่าเก๋ามากเลย
เออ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  เออสวัสดี
มันเลือด
ต่อเนื่อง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 
นี่จะโดนอีกสองทีผมน่าจะร่วงแล้วนะ
คุณกินเลือดก่อนไหม เดี๋ยวรอบนี้ผมแทงให้
ดาวอ่ะยายายาคูดาวอยู่นะ
แทงอยู่ผมแทงอยู่แทงอยู่
อืม อืมโอ้โอ้ยโอ้ยคนแทงคนแทงเลยไม่ลดเลยคืออะไรโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนล็อกอินเข้ามาเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเรื่องมันร้อยสามหกเวลมันเยอะกว่าเราเยอะเลย
เฮ้ย
ปล่อยมา
เฮ้ยแต่เรามีสองคนนะถ้าเรารวมกันสองคนเราสองร้อยนะ
อย่าดีกว่ามึงดูเลือด มึงดูเลือดสองคนหน่อย
<laughs>
รวมกันไม่ถึงร้อยไอ้เหี้ย โอเคเราตัดมาตอนถึงหน้าเมืองนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
อ่าไอ้เหี้ยที่จะเอานะออกเปล่า
อ่าฮ่าฮ่า ว่าแล้วว่าแล้วเอาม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 า
ออกไปข้างนอกเปล่าออกออกมาเอาเปล่าออกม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 า แกล้ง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 ว่าโอ๊ยไม่สู้คนไม่สู้คนเอ้ยมันชักดาบรอรอนะรอนะ
เอ้ยไม่ไม่ทำทำไม่ใช่พวกกันทำไม่ใช่พวกกันแล้วก็เล่นเล
อ้ามึงโดนกู
ย
อะไรมึงใส่หน้าทำไมไอ้เหี้ย
อืมอืมใส่หน้าเหรอ
เออ มึงเกรียนกูเหรอ
เฮ้ย stamina ผมหมด stamina ผมหมด
หมดหรือเปล่า ไอ้เหี้ยมันหนีในเกมนี้มันไม่ดีอย่างหนึ่งเว้ยคือแบบ แม่งตามกันยาวเลยอะเออโห
จริง แต่เมื่อกี้มันวิ่งมาจากบางอ้อเลยนะ
ถ้ากูมี skill นะเดี๋ยวเดี๋ยวรีบเล่นเดี๋ยวรีบเล่นรีบมี skill อะ
นึก เฮ้ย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 
อ่ะยืนนิ่งเหรอ
รู้ป่ะ
ยืนนิ่งเหรอฮะตาย
เก๋าเหรอเก๋าเหรอ
เฮ้ยเนี่ยเกมมันไม่ดีอ่ะเห็นปะ
เก๋าไป ไหนไปไหนเอานิ่งนิ่ง
อ้าวยืนนิ่งยืนนิ่ง ยืนนิ่งก็นิ่งดิน้อง
นิ่ง นี่โลก โลกมันโหดร้ายน้อง
How to use sword สงสารว่ะไอ้เหี้ย
<laughs> นี่ไงก็เขาถามไงใช้ดาบยังไงนี่ไงสอนแล้ว
เนี่ยใช้ให้ดู
ใช้อย่างนี้แหละ <laughs> นี่แหละวิธีใช้ดาบ
นี่ป่ะ เอ พี ซี ตัวเวลสามตรงนี้เลยเหรอ
นี่ไง
ไม่อ่าน
ฆ่าอะไรก็ไม่รู้สิบห้าตัว
เราจะไม่อ่านนะท่านผู้ชม มันไม่จำเป็น
จะเป็นดิจะเป็นบ้างเถอะ
ไม่จำเป็นหรอก อ่านไม่ออก อะไรเนี่ย take care of of to
อย่างนี้ก็ได้อะ บอกว่า ให้หยิบเด็กแป้งเด็กแคร์ขึ้นมา
for ทาหน้ามึงไอ้เหี้ย
<laughs> เอา take care
เดี๋ยวขอแวะดูในเมืองหน่อยแล้วกันว่ามันมีอะไรเปล่า
มันไม่มี อาวุธใหม่เลยเหรอ
ลองลองเดินเดินดูหน่อยดิ
เกมนี้มีตังค์ไหมอ่ะมันใช้อะไร
มีเดี๋ยวมีมีต้องมีแหละ
มีเหรอ เอตังค์เหรอ
เอ้ยนี่ไง shop เห็นเปล่า
อืม
เอ็น พี ซี พวกนี้น่าจะแค่ประกอบฉากเนาะแต่ก็ดูทำให้เมืองดูไม่เหงาดีนะผมชอบ นี่นี่ผมเจอ shop แล้วคุณฟอง
ไหนไหนไหน
มาเร็ว
ปืน อ๋อเนี่ยเหรอ
เปิดเข้ามาเออ นี่ระบบโหลดฉากก็โอเค
อี
เฮ้ยระบบดีมากเลยทำไมคนเล่นน้อยอ่ะต้องต้องดูก่อน เข้ามาสิ
ไหน
โอ้อาวุธใหม่ชุดใหม่
นี่ไง มีเลียเปียด้วย
เลียเพีย เฮ้ยมีของเวลสามขายด้วยอ่ะซื้อไหม
เลเปีย มัน
ใช้ห้าสิบ
ร้อยเจ็ดสิบห้าคอย
โอ้ใช้แพงอยู่นะเนี่ย
แล้วแล้วเงินเราดูตรงไหนอ่ะ คือเราดูตรงไหนก่อน
ไม่รู้อะอ๋อนี่ไง ซี โอ แอล เห็นป่ะข้างล่างอ่ะผมมีร้อยหกสิบสี่อ่ะเอาดีป่ะวะ เพื่อความรวดเร็วในการฟาร์มคิดว่าไง
ซีโอแอล ว่าอาจจะ drop นะอนาคตมันอาจจะ drop มาก็ได้
หรออ่ะงั้นเอาไว้ก่อนไว้ก่อนห้ามใจไว้ก่อน damage เพิ่มขึ้นมาแค่หนึ่ง โอ้ตรงนี้ เอ็น พี ซี เวลเจ็ดให้รับ quest ได้อ๋อ อ๋อนี่ตู้โชว์อาวุธตู้โชว์อาวุธ
ไหน เนี่ยเหรอ
นั่นไงนี่นี่ เอ็น พี ซี ตัวนี้เวลเจ็ดเราต้องเวลเจ็ดก่อน อ่ะเดี๋ยวไปทำ เอ็น พี ซี ตัวนี้ก่อนมันทำอะไรนะ quest อะไร
ได้เลย
คริสเตียนโรยวูด ลอยวูด
บอกให้เป็นโรยวูด
ป่ะ
ฮะ
เล่นอะไรอ่ะ
เล่นมุก
มุกแป๊ก
ฮาต้องฮาแล้วจังหวะเนี้ย มันไม่รู้หรอก
แล้ว
ไอ้
ทำยังไงอ่ะ
คนดูก็ฮากันอยู่
แล้วมันทำยังไงอ่ะเนี่ย ไม่มีอะไรบอกเลยอ่ะ
อ่า นั่นดิเหมือนหมาหรือเปล่าเกี่ยวไหม
มันต้องไปทำอะไรไม่รู้ว่าศูนย์ทับสิบห้าเดี๋ยวลองหาดูก่อนแล้วกัน โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตลองหา
ได้
quest ดูก่อนนะว่า quest นี้ทำยังไงนะครับ โอเคท่านผู้ชมผมมาเจอแล้วมอนนี่มันให้ค่านะครับมันก็คืออยู่ถัดจากตัวหมามานิดนึง
ใช่แล้วกว่าจะเจอ
แล้วกว่าจะตายดีกว่า
อ่ะโอ้
โอ้ได้เวลเยอะ
แล้วยังคือ
นี่ฮะเราเราก็เดินมาตามเส้นทางเลยเนาะ ลึกเข้ามาในป่ามันจะเป็นร่มร่มไม้ละมันจะเป็นเหมือนโซนป่า
ใช่แต่คุณต้องสังเกตดีๆนะเพราะว่าตอนแรกพวกผมก็เดินมาถึงแล้วไม่เจอไง ไอ้เพิ่งเห็น
มันฟ้องมาแทงดิไอ้เหี้ยแม่งตีกูซะเหลืองเลยโหดนะเนี่ย
คุณคุณกระจอกอ่ะ คุณเจอผมนี่เห็นไหมเนี่ยผมเนี่ยแทง
เลือดคุณลดเป็นน้ำนะ
<chuckles> คิดเองมันเป็นมันเป็นภาพลวงตาคุณไม่เข้าใจหรอก
มันถึกจังอะเล่นคนเดียวนี่ฟาร์มอ้วกกันไหมเนี่ย
โอ้ โอ้ ห้าสิบ
อย่าไปยอมอย่าไปยอมอย่าไปยอมเร็วต่อเนื่องต่อเนื่อง
ยอมมันมั่งก็ได้
ไม่ยอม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 เร็วช่วยกู มึง
มาแล้วอืมอืม
โอ้ยจะตายแล้ว
อืมเหลือสามสิบแล้วนะเหลือสามสิบแล้วนะไม่กินยาจริงเหรอ
เหลือยี่สิบนะเหลือยี่สิบนะ
นี่ยืนแทงเลยยืนยืนแรกมาดิมาดิ อื
เอ้ยโอ้ตัวนี้ได้เวลตั้งสิบอ๋อมันเวลหกไง
ม เฮ้ยผมว่าผมต้องใช้ของนี้แล้วว่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยเปลี่ยนไม่ได้ทำไมเปลี่ยนอ๋อนี่ ปึ๊บ
อุ้ยเย่มีหน้ายู
เจอนี่เลยผม
ไอ ด้วยเย่เท่ว่ะ
ผม drop มา นี่
เลเพีย
ไหนแดงนี่
เอ้ยเดี๋ยวมีมีไม่เอาไม่เอาหมาไม่เอาหมา
เฮ้ยเดี๋ยวหมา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 ไม่เอา
เราเราจะไม่เราจะไม่เสียเลือดโดยใช่เหตุโอเคป่ะ แต่ก็ไม่ได้ละ
<chuckles> มันเอาแล้วล่ะ โอ้ยยังรัวเลฟยังรัว
โอ้ตัวนี้ได้เวลตั้งแปดไม่ได้ตังค์ตั้งแปดได้เยอะอยู่
ฮะผมได้แค่ห้าเองนะ อ๋อแสดงว่าแต่ละคน drop ไม่เหมือนกันสินะ
ใช่ใช่ใช่เอาต่อเลยต่อเลยต่อเลย เอามันเอามัน เอ้ยมึงไปไหนเนี่ย
เอ้า นี่ไงผมแทงมันอยู่ ใช้วิชาหายตัว
อุ้ยโคตรแรง
อืมอืมเฮ้ยโอ้ใช้เลเปียเร็วขึ้นดูดิ
มันมันเบาไง
มันแพ้เลเปียจริงเชื่อผม
ไม่จริง
<laughs> จริง นี่ผมโชว์เดินดูดูไหมเนี่ยพอมันผมแทงมันปุ๊บมันไม่สวนผมเลยเห็นปะ
ใช่เหรอ
โอเคมันสวนแล้ว
แต่เลือกคุณลดนะ
โอ้โหเฮ้ยเหลือสี่สิบแล้ว พอแล้ว
<laughs> ไม่ตีกูเลย
มันตายสักที เฮ้ยเฮ้ยผมได้ของ
ได้อะไร
บอกอะไรมาก็ไม่รู้ขอดูก่อน เฮ้ย เอาว่ะ
เอ้ยดาบใหญ่อันใหม่เย้เค
damage ยี่สิบเอ็ด
โอ้โห กินยาก่อนไหม
นี่แหละ
กินยาก่อนไหม
อู้
โอ้ยี่สิบเอ็ดโคตรแรง
อู้ อู้อุ้ย
คุณถ้าผม drop มั่งนะ
แต่ช้าเป็นเต่าเลย
ไม่เป็นไรนี่มันแรง
อุ้ย ก็อย่างแรง
อุ้ยเออรู้สึกว่าฟาร์มง่ายขึ้นคุณต้องช่วยผม drop อะไร
เอ้ยอย่าเลียนแบบดิวะ เฮ้ย เฮ้ยน่าจะหันหน้าเลยนะอย่าหันหน้าหาชื่อไม่ no no ติดเหลืองไอ้เหี้ยติดเหลือง
โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่ quest ผมเสร็จเมื่อกี้เลยนะครับเราก็ได้มีแขกรับเชิญพิเศษเพิ่มเติมอีกหนึ่งคนนะน้องเจนครับนุชดาวครับผมเออ
เรียกแขกรับเชิญก็พิเศษก็ไม่ได้เล่นๆอยู่มันก็เข้ามา
<laughs> ใช่ฮะเราก็เลยทำการมองหน้ามันนิดนึง
เอามาด้วยเลยแล้วกัน
<laughs> โอเคยิ่งคนเยอะมันยิ่งดีอะท่านผู้ชมอ่ะ
ใช่
ตรงนี้เดี๋ยวผมจะต้องหาในส่วนของตัว quest ต่อไปกันแต่ตรงนี้ผมยังไม่รู้เดี๋ยวขอเดินชมเมืองอีกสักนิดนึง นะมันจะไม่มีที่อัปเกรดดาบได้ยังไงวะเกมเนี้ย ต้องมันต้องแนวตีบวกหรือเปล่า
จริง
ไอทางเนี้ยไอทางเนี้ยผมไปแล้วทางนี้มันเป็นร้านขายของก็จะเหลือแค่ทางนี้ปะ
ต้อง ใช่ นี่เหรอ อันนี้มันจะมีอะไรอ่ะ
อ๋อนี่มันมีทางไปต่อหรือเปล่า ปั๊บ อ๋อนี่
เฮ้ย
มีที่ test damage dummy ด้วย
อ๋อนี่ ไง
กู test กับมอนก็ได้ไหมสร้างเพื่อ
แน่คุณนัท เจอแล้ว เอ็น พี ซี ล่ะ
ก็เฮียแล้วนี่
อ๋ออ๋อใช่
<laughs> นี่ระบบอัปเกรดเอ้ยไหนลองดิ
ไหนอัปเกรดเลย
ไหนดูดิใช้ตังค์ป่าวะ
ไอหินเขียว
อุ้ยไม่ใช้ตังค์ด้วยเหรอ ไหนลองอัพต่อดิตอนนี้ผมเวลอะไร
อะ
max แล้วอัพได้สองทีเอง
ใช่เหรอ
เออเนี่ย max ละ damage เก้าก็ยังดีเดี๋ยวอัพเสื้อด้วยแล้วกันไหนๆก็มาแล้ว เอาเสียตังค์ด้วยเหรอตังค์เหลือเก้าบาทแล้วอัพทีละสิบแน่เลยวะ น่าจะใช่ โอเคแต่ดาบผมแรงขึ้นก็ยังโอเคอยู่ ก็ไม่ได้ติดยากนะ ไป หา quest ก่อน มันจะมี quest ทำต่อไหมหูไม่งั้นตีมอนกันหน้าดำหน้าแดงกันนะ
จริง เอ้ยหรือว่านี่ไงทางไปต่อใช่ปะ
เฮ้ยไอ้นี่เกาะโคตรสวยดูดิ เลือดสองร้อยเย็ดเค
ไหน เล่นแม่งเลยไหม
โอ้โห
ฮะ
น่าจะโดดเล่นนะ
นายกลัวนายออกจากแก๊งเราไปเลย
ไหนทางออกแก๊งอยู่ไหน
<laughs> ยอมง่ายยังไง
กูไปละ
<chuckles>
ไม่มี quest ให้รับอ่ะเนี่ยน่าจะสุดทางแล้วอ่ะ
จริง
เข้าไม่ได้
เอ๊ะหรือว่า เราต้องไปที่หอคอยตรงกลางหรือเปล่า แบบ quest หมดแล้วไง
ใช่เหรอ ลองเดินลึกเข้าไปในป่ามากกว่านี้ไหม
เอาไหมล่ะลองไหม
ไปดิไปดิ เอาละท่านผู้ชมผมได้วิ่งมาเจอประตูโอ้โห นี่มัน
กูว่าอะไรวะเนี่ย
นี่มันชั้นบอสป่ะ
น่าจะเอ้ยน่าจะใช่นะเนี่ยยอดหอคอย
โอ้ยมันดูอลังการดีว่ะไอ้เหี้ย ไป
จริงเพราะฉะนั้น
เข้าไปกันเลยดีกว่า ท่านผู้ชมผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะผมไม่เจอในส่วนของตัว
ผมต่อ
quest ต่อจากเวลสี่นะครับผมก็เลยตัดสินใจแล้วว่าจะเดินหาเมืองไปต่อแต่ดันมาเจอประตูบอสแทน เรามาดูดีกว่าว่าข้างในจะมีอะไร
ใช่
ไป
นี่เขา เอาได้ไหม
เย้เสียงเปิดประตูโคตรเร้าใจ
เฮ้ย เอาแล้วมาเอ้ย
เชี่ยทำโคตรดีอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวว่ามัน dungeon วะ
โอ้แล้วดูเลือดแต่ละคน ใจเย็นๆนะ
อย่าไปกลัว
รอเลือดกูเรียนได้ไหมใจเย็นนะ
ซ้ายขวา
ขวาร้ายซ้ายดีเอ้ยมีคนตีมอนอยู่เห็นเปล่ามันมีหลอดไอ้นั่นเด้ง
ไปเล่นในคนตีมอนเลยไหม เฮ้ย
เอาตัวหน้าก่อน
เวลมอนเวลเจ็ดเวลสองร้อย
โอ้โหไอ้เหี้ย สามร้อยสู้ไงอ่ะ
สามร้อยเหรอ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ ได้ลุมอยู่
โอ้ยเวลอย่างเยอะ
เฮ้ยในเวลโคตรเยอะ
เฮ้ยลาดดิลาดมอน
เฮ้ยหลัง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 คุณนัทหลัง
อุ้ย
อืม เฮ้ย
ดีวะเอาสิวะ
โอ้ อืม เฮ้ย
เชี่ย อุ้ยทำมาดีจัดเดี๋ยวเดี๋ยวในนี้ผมขออนุญาตฟาร์มเวลสักพักนั้นท่านผู้ชมเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ อ่าเจออะไรแล้วก็แล้วกันไปฟาร์มยาวๆ
ไปโอ้ย
โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่ผมได้ทำการสำรวจที่นี่สักพักหนึ่งผมก็ได้มาเจอทางเข้า dungeon บอสนะครับแต่ว่าตรงนี้เขาจะต้องใช้ในส่วนของเลเวลเจ็ด
ใช่
แล้วคุณดูนี่นะศูนย์ทับสิบห้าโอ้โหตีได้สิบห้าคน raid บอสมันจะโหดขนาดไหนวะนะ
หรือว่าเขาอยากให้คนเข้าไปเยอะๆเฉย
ผมอาจจะต้องรวมตัว เอฟ ซี ในดิสผมนะเพื่อมาทำอ่าอีเวนต์นี้นะครับถ้าเกิดใครอยากเห็นคลิปต่อไปของพวกเรากด Like มาให้ถึงสามสิบไลค์นะผมจะรวมน้องๆในดิสมาช่วยกันล่าบอสที่นี่โอเคไหมกด Like กันเข้ามานะครับถ้าเกิดใครอยากเห็น อี พี เกมนี้ต่อไปโอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับโอ้โหดีใจจริงๆที่คุณฟ้องกับคุณเจนกลับมาร่วมคลิปโอ้โหไม่เจอกันหลายอาทิตย์เลยนะครับคิดว่าน้องๆหลายคนคงจะคิดถึงไอ้เกย์คนนี้แน่นอน
ๆอ่ะ
นะครับ
อ่าคุณพูดเรื่องอะไรผมไม่ใช่เกย์นะครับผม
<laughs> น่ากลัว
<chuckles>
อ่ะโอเควันนี้เดี๋ยวพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Like กดแชร์ด้วยนะนะครับเพื่อก้าวสู่ หนึ่งพันสองร้อย Subscriber โอเควันนี้ผมและเพื่อนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บายจ้า
วิ่ง ไปจ้า